เรียกได้ว่าเป็นเวทีเดียวในเมืองไทยที่เฟ้นหาสาวงามและเน้นย้ำในการคัดเลือกสุภาพสตรีที่มีสุขภาพที่ดีในการเป็นนางงามต้นแบบ และเป็นทูตด้านสุขภาพของประเทศไทยสำหรับเวที Miss Wellness World Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่มีวิสัยทัศน์ในการผลักดันประเทศไทยให้เป็นเมืองหลวงด้านสุขภาพของโลก และในปีนี้มี สามสิบ สาวงามที่มาร่วมชิงชัยมงกุฎเพื่อเป็นตัวแทนทูตด้านสุขภาพของไทยอีกด้วย สาวงามที่คว้าอันดับหนึ่งในปีนี้ได้แก่ หมายเลข สิบแปด อาลิส-นิจวรา อินชู ที่ได้รับมงกุฎพร้อมสายสะพายและเงินรางวัลมูลค่า สามแสน บาท โดยจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันบนเวที Miss Wellness World ระดับโลกในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมเป็นทูตด้าน Wellness ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกต่อไปค่ะ
ก็รู้สึก รู้สึกทำตัวไม่ถูกแล้วก็ร้องไห้เลยอะค่ะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ได้ถึงวันนี้อะค่ะ
จริงๆต้องใช้คำว่าเราเก็บตัวกันมาทั้งหมดนะคะก็คือสามเดือนนะคะแปดสัปดาห์แล้วก็การที่วันนี้เราไม่ทราบเลยค่ะว่าจะเป็นน้องหรือเป็นใครเพราะว่ามีหลายส่วนมากในการลงคะแนนเก็บเก็บตัวมาตลอดเนี้ยค่ะฉะนั้นวันนี้ก็ให้พี่ๆสปอนเซอร์รวมถึงคณะกรรมการทุกท่านนะคะก็มีส่วนร่วมในการคัดเลือกรวมถึงหลายๆส่วนด้วยค่ะ
ผมก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่เป็นเวทีที่เราให้คนมีส่วนร่วมเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นกรรมการจากหลายภาคส่วน ทั้งต่างประเทศเป็นศาสตราจารย์ด้านการแพทย์ ในประเทศก็มีอาจารย์แพทย์นะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มผู้ทำประกอบการ รวมถึงคนอีกจำนวนมากเลยที่มีความรู้ความสามารถ ก็ต้องขอบคุณกรรมการที่ช่วยกันตัดสิน แล้วก็คะแนนที่ออกมาก็ผมได้ยินคนที่นั่งข้างหลังผมเต็มเลยเขาบอกว่าเขาทายแล้วอ่านะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราดีใจที่มีผู้มีส่วนร่วมที่ลุ้นเชียร์แล้วก็นั่งเต็มห้องประชุมเลยนะครับจนถึงนาทีสุดท้ายต้องแสดงความยินดีนอกจากกับผู้ชนะแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นคนซึ่งได้ทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างมาก และเชื่อว่าจะทำให้ประเทศไทยเป็นเมืองหลวงเวลเนสโลกได้ในขั้นตอนต่อไป ก็อยากจะขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจด้วย ก็มีคนชมว่าทำทำได้ดีมากนะครับสำหรับผู้จัดคือพี่ดาวเนี่ยผมเองก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ทำงานหนักแล้วก็ช่วยพวกเราทำอย่างจริงจังจนสำเร็จในวันนี้ ผมคิดว่ามีแต่เสียงเซ็งแซ่พูดเต็มไปหมดเลยให้ผมได้ยินตะกี้นะครับว่าเราจัดได้ดีเลิศที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา ผมก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจและเชื่อว่า งานประกวดจบแต่ว่างานยังไม่จบ
อืม
มีงานใหญ่อยู่ข้างหน้าเราที่จะทำประเทศไทยเป็นเมืองหลวง wellness โลกครับ ตอนนี้จริงๆแล้วไม่มีใครได้เตรียมตัว <laughs> เพราะว่า
ค่ะ
ผมก็ได้คิดขึ้นขึ้นในใจว่าเราไม่ต้องทำเหมือนทุกเวที
ค่ะ
ใครๆที่ชนะในห้าอันดับก็มีสิทธิ์จะไปประกวดเวทีโลกได้หมด
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่คนมง แสดงว่าทั้ง ห้าคนใครก็ได้
ใช่ทั้งห้าคนมีสิทธิ์ ซึ่งมีสิทธิ์นะครับ แต่ว่าเราคงต้องต้องในที่สุดต้องต้องเลือก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราก็เชื่อเชื่อว่าประเทศไทยเรามีความสามารถมากกว่าประเทศต่างๆ ประเทศต่างๆที่เขาจะมากัน ที่จะมาประกวดนะหลายสิบประเทศ
ค่ะ
เขาก็จะต้องเตรียมตัวมา มาที่จะมาประกวดกับเราเดือนตุลาวันที่ ยี่สิบหก ตุลา ซึ่งก็เชื่อว่าคงเป็นโดยปกติก็น่าจะเป็นคนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับ โดยปกติอะครับก็นี่พูดพูดแบบตั้งแต่ต้นว่าเราจะเป็นเวทีที่ไม่เหมือนเวทีใด
ค่ะ ค่ะ
เป็นเวทีที่มากกว่าความสวย
อืม
เป็นเวทีที่จะต้องมีทัศนคติดี มีอุดมการณ์ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่คิดจะทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติด้าน wellness และมีความสามารถจะทำได้
ค่ะ
แถมทั้งยังมีคนจำนวนมากนิยมชมชื่น
อืม
เราก็เลยเชื่อว่าไอ้หกเกณฑ์เนี้ยมันเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเอาไปเลียนแบบกันทั้งโลกนะเพราะว่าจะทำให้ทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์จริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็ยังเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เราทำนี้อีกร้อยปีประเทศไทยจะได้ประโยชน์และจะมองกลับมาถึงผู้ที่อยู่ทำงานนี้อย่างเสียสละ
ค่ะ
ที่มาช่วยผมทำงานอย่างหนักหนาสาหัสเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะได้ประโยชน์มาก
ค่ะ
คุ้มค่าความเหนื่อยครับ
มุมมองเนี่ยคือก็คือตามสโลแกนแล้วก็นโยบายแล้วก็ทิศทางของท่านอาจารย์เลยค่ะเราก็คาดหวังจริงๆเลยค่ะว่าถ้าเรามีทูตของประเทศไทยแล้วยังไงแล้วเนี่ยค่ะยังไงเราต้องมีออกไปถึง นอกประเทศหรือว่าต่างชาติแล้วก็ทำให้คนรู้ค่ะว่าจริงๆวัตถุประสงค์จริงๆแล้วค่ะที่ร่วมกับอาจารย์เนี่ยค่ะเราต้องการที่จะผลักดันประเทศไทยให้เป็นเมืองหลวง wellness ของเราจริงๆนะคะอยากให้ เราช่วงชิง ในเรื่องของธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมทางการแพทย์เนี่ยค่ะมาถ้าสมมติว่าแค่อยู่ในไทยจะไม่สามารถที่จะส่งออกไปให้คนอื่นรู้เลยว่าเราเป็นหนึ่งจริงนะคะแต่ว่าถ้าหากมุมมองเนี่ยค่ะเมื่อไหร่ที่มีการจัดเวทีโลกขึ้นมานั่นแหละค่ะเราจะประกาศตนว่าเราพร้อมค่ะที่จะเป็นเมืองหลวง wellness โลกจริงเราจึงต้องทำกันและร่วมมือกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามนี้กับผู้บริหารทั้งสองท่านดีกว่าว่า ถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยน้องออกไปน้องก็มีภาพโปรโมทสื่อถ้ามีคนบอกว่าเวทีนี้ล็อกมงเราตอบว่ายังไงดีครับ เพราะว่าเป็นคำถามเบสิกสำหรับทุกเวทีเลย
จริงๆก็ในความรู้สึกอะค่ะ ในสายตา เราต้องเคารพกับหลายๆส่วนหลายๆคือในเราคำว่าล็อกมงหรือไม่ล็อกมงค่ะเราไม่อาจห้ามใครได้แต่ทั้งหมดเนี้ยค่ะเรามองว่าเป็นการตัดสินกับหลายๆท่าน ไม่ว่าเวทีไหนก็จะเห็นข่าวหรือว่าเห็นการพูดอยู่แล้ว แต่ฉะนั้นน่ะค่ะเราอาจจะต้องเคารพการตัดสินใจของทางคณะกรรมการเอง หรือว่าการเก็บตัวในกองเอง หรือว่าในส่วนอื่นที่มีส่วนร่วมกับเรา ซึ่งท่านอาจารย์ได้แบ่งเป็นหลายส่วน ถ้าจะดูอะค่ะ ท่านอาจารย์แดนน่ะค่ะ ท่านไม่ให้เราเห็นแม้แต่ เอ่อ คำถาม ห้า คำถามสุดท้ายเราก็ไม่ทราบเลยค่ะ ท่านถือขึ้นไปเองไม่มีใครได้เห็นคำถามนั้น ฉะนั้นตรงเนี้ยค่ะก็อาจจะเป็น อ่า สิ่งที่บอกว่าการเป็นตัวยืนยันได้หนึ่งตัวค่ะ
คือผมมีความรู้สึกตื่นเต้น เหมือนอย่างที่เล่านะครับว่าผมอินกับ ประเทศไทยเป็นเมืองหลวงเวลเนสโลกอินกับเวทีนี้มากเพราะเป็นผู้คิดดังนั้น รู้สึกตื่นเต้นพอๆกับตอนที่ ได้รับประกาศให้ไปเรียนที่มหาลัยเบอร์หนึ่งของโลกที่ฮาร์วาร์ด ก็เลยมีความรู้สึกว่า ภูมิใจ ถ้าถ้าเวทีนี้มีการล็อกมงผมต้องรู้แต่ผมไม่รู้ผมจึงตื่นเต้น <laughs> และคนอื่นที่นั่งอยู่ข้างหลังผมเป็นผู้ใหญ่ทุกคนต่างก็ ก็ทำนายแล้วผมก็ผมก็ท้าคุยกันบอกว่าเอ๊ะใครทายถูกเดี๋ยวมากินข้าวกันแล้วก็หลายคนก็มาพูดกับผมเขียนไว้บอกว่าเขาทายถูก ฉะนั้นผมก็มีความรู้สึกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่พิเศษ ไม่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ทุกเรื่องนี้เรื่องเดียวทุกเรื่องเป็นเวทีที่มีสาระเป็นเวทีที่ดีเป็นเวทีที่มีความยุติธรรมเวทีที่เอาใจใส่เวทีที่เตรียม เตรียมตัวนางงามอย่างดีเวทีที่ฝึกสอนให้ความรู้ให้ความเข้าใจเก็บตัวอย่างดีเวทีที่เอาทุกมิติมาดูไม่ได้ดูบางมิติแล้วก็เอาทุกคนมาคำนึง
ค่ะ
เอาความหลากหลายครับ
อ่า
ค่ะ อันนี้รู้สึกว่า เวที Miss Wellness World นะคะ เป็นเวทีที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่เหมือนที่ไหน ส่วนตัวอลิสรู้สึกว่าเวทีนี้ทรงคุณค่ามาก แล้วก็มีประโยชน์ที่จะถ่ายทอดแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนมนุษย์อีกมากมายเลยนะคะ เพราะว่า Wellness อะเกี่ยวกับทั้งกายแล้วก็ใจแล้วก็จิต คือมันครบทุกด้านมิติของชีวิตอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเวทีที่ เป็นพลังข้างในของเรา ซึ่งวันนี้เราได้รับมง เรารู้สึกว่าเราก็จะทำสิ่งนี้ต่อไป สิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ทำต่อไป แต่สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ค่อยแก้ไขเอาใหม่ทำใหม่ คืออยากจะเป็นพลังให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ว่า ไม่ว่าเราจะเอ่อเดินไปในเส้นทางไหนของชีวิต หรือเรากำลังเจออุปสรรคใดๆก็ตาม อลิสเองได้รับมงวันนี้ก็จะทำหน้าที่ตัวเองต่อไป แล้วก็จะทำหน้าที่ตัวเองต่อไปใน Miss Wellness World ในอนาคตต่อไปค่ะ ก็อันนี้ก็ตกใจนิดนึงค่ะ เพราะว่า เวเอ่อปีนี้นะคะก็จะมีการมีไปประกวดเป็นเวทีระดับโลกด้วยสำหรับส่วนตัวอลิสก็คงเตรียมตัวในเรื่องของกายนะคะ เช่นการออกกำลังกาย การดูแลตัวเอง การทานอาหาร หรือการฝึกจิตตัวเอง ซึ่งปัจจุบันอลิสก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างที่จะฝึกปฏิบัติตัวเองอยู่แล้ว เป็นเวลามานานอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอเราได้ตำแหน่งเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องยึดมั่นถือมั่นในอุดมการณ์ของเราต่อไปว่าเราจะ ต้องทำให้มันมากขึ้นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง ก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจกายจิตของตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะฝึกในเรื่องของภาษาเพิ่มเติมด้วย แล้วก็การ
ค่ะ
speech ต่างๆนะคะ แล้วก็การ performance ต่างๆ เราก็ไปเอ่อฝึกไปสอนกัน ซึ่งก่อนที่อลิสจะมาประกวดเอ่อระหว่างประกวดคืออลิสก็มีข้อเท้าแพลงด้วยก่อนอาทิตย์หนึ่งที่จะประกวด คือสิ่งเนี้ยทำให้อลิสรู้สึกเลยว่าโอ้ชีวิตเรามันมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยอะคือเราอาจจะไม่สามารถประกวดเดินได้ก็ได้ อาจจะทานยาแล้วไม่หาย อาจจะแบบไปเกิด accident ใหม่ แล้วก็แบบอาจจะแบบทุกอย่างคือพังทลายไปได้เลย แต่ด้วยความที่อลิสคิดบวกกับตัวเองว่าอ๋อทำให้เรามีสติมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อนี่ก็แค่อุปสรรคที่เราต้องก้าวผ่านให้มันไปให้ได้แค่นั้นเองอลิสรู้สึกว่าถ้าเราเชื่อในพลังของตัวเองอะค่ะไม่ว่ามันจะเกิดอุปสรรคพังทลายมากน้อยแค่ไหนในชีวิตอะอย่างที่อลิสตอบคำถามบนเวทีก็คือความกล้าค่ะ คือถ้าเรากล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องกล้าที่จะเดินต่อไปบนเส้นทางเวที Miss Wellness World และในระดับโลกอลิสเชื่อว่าอลิสทำได้ค่ะ
ค่ะอ่ะขอตัวแทน
ขอขอแก้ข้อมูลนิดหนึ่ง
ค่ะ
การประกวดตุลานี้ปี สองห้า Miss Wellness World จะเป็นการประกวดโดยตัวแทนคือจอย ซึ่งเป็นผู้ชนะปีที่แล้ว
ค่ะ
และก็ปี สองหก ต่างหากที่จะเป็นการประกวดโดยผู้ที่ชนะในปีนี้ครับ ฉะนั้นเขาจึงมีเวลาอีกไปถึงปีหน้า
ค่ะ
ปีเมื่อกี้น้องไม่ได้ฟังผม ผมเล่าให้ฟังว่าปีนี้เนี่ย
ทราบค่ะ ทราบว่าเลื่อนจากปีนี้ไปเป็นปีหน้า
ไม่ใช่ครับ ปีนี้ตุลาสองสองห้าจะใช้ผู้ชนะปีสองสี่จากไทยแลนด์ไปประกวด
อ่า
คือคุณจอย
ค่ะ
และคนที่ชนะปีนี้คืออลิส จะไปประกวดในปีสองหก
ประกวดปีหน้า
ค่ะ ทีม Miss Wellness ของเรานะคะ เราก็ตั้งใจที่จะผลักดันประเทศไทยจริงๆ โดยเจตนารมณ์และอุดมการณ์ค่ะว่าเราอยากให้ทุกๆคนนะคะ ทุกๆท่านที่ฟังหรือว่าดูอยู่ตอนนี้นะคะ มาช่วยกันนะคะ ในการผลักดันประเทศไทยให้เป็นเมืองหลวง Wellness ให้ได้ เพราะนั้นไม่ได้หมายความว่าเพียงคนใดคนหนึ่ง แต่หมายถึงทุกคนในประเทศไทยค่ะ ฉะนั้นหากสิ่งที่หากอะไรที่เราทำตรงนี้ค่ะ คือเวทีเราต้องการที่จะสื่อสารแล้วก็สร้างทูตของ Wellness จริงๆ เพื่อที่จะผลักดันประเทศไทยให้เป็นเมืองหลวง Wellness จริงๆค่ะ